อุ้มเอาจังสีบอคันตากับยายเฮามาซิมเบิงแล้ว อันใดแซ่บก็กันกะ เป็นคนชนะไปเลย แต่ว่าคุณห้ามบอกตากับยายเด้ว่าจานใดเป็นของไผ ยายอ่อนยายแปรไป ไปซิมตำบักหุ่งน้องอุ้มอิมแน่จ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันคันสิให้น้องอุ้มอิมเลือกระหว่างยำยำอันสามสิบกีบน้ำปลาร้ากับตำบักหุ่งอันใดแซ่บกว่ากันจ้าเริ่มจากตาพ่อเลยจ้ะ
แซ่บส่ำกันครับ
ยายแปดละจ้ะ
แซ่บคือกันเลยลูก
แซ่บเบิดทั้งสองอย่าง
ยายอ่อนละจ้ะ
โอ้ยนัวคักนัวเนี่ยตัดสินไว้ดอกแซ่บน้ำกันเบิดเลย
เอาตาไส้ตาไส้เป็นผู้ตัดสินจ้าตาไส้เอ่อผู้ใดแซ่บกว่ากันจ้ะ
ห่วย
อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
นางอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ้มอิ๋มนะจ๊ะจ้า คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้เราสองคนก็อยู่ทั้งไฮด้วยจ้าบรรยากาศดีดีจ้ามื้อนี้น้องอุ้มอิ๋มนี่ก็มาตามคำขอพี่ๆนั่นแหละจ้ามีคนถามมาหลายเติบอยู่จ้าว่าระหว่างน้องอุ้มกับน้องอิมนี่ผู้ใดเฮ็ดแนวกินแซ่บกว่ากันเนาะจ้า
แม่นจ้ะ
น้องอุ้มอิมก็อยากฮู้คือกันจ้าเพราะว่าเวลาที่น้องอุ้มอิมนี่เฮ็ดแนวกินสู้พี่น้องไทยเฮียนกินก็มีแต่คนว่าแซ่บเบิดแม่จ้าน้องอุ้มเฮ็ดก็แซ่บน้องอิมเฮ็ดก็แซ่บก็เลยบ่ฮู้ว่าผู้ใดเฮ็ดแซ่บกว่ากันแม่จ้า
แล้วตอนนี้เด้อจ้าตากับยายน้องอุ้มอิมกะพากันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ทางพูนล่ะจ้ะ
แม่นจ้าก็เลยว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิมาแข่งขันเฮ็ดแนวกินจ้า
แม่นจ้าของน้องอุ้มเป็นเมนูอีหยังจ้า
ของน้องอุ้มก็สิเป็นเมนูสามสิบกีบยำน้ำปลาร้านั่นเองจ้า
โอ้ส่วนน้องอิมเป็นเมนูตำบักหุ่งนั่นเองจ้า
อืมพอเฮาเฮ็ดแนวกินเสร็จแล้วก็สิให้พ่อแม่พี่น้องมาซิมเบิ่งเด้อจ้าว่าของไผแซ่บกว่ากันเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้าอุ้มเอาจังสีบอคันตากับยายเฮามาซิมเบิงแล้ว อันใดแซ่บก็กันกะ เป็นคนชนะไปเลย แต่ว่าคุณห้ามบอกตากับยายเด้ว่าจานใดเป็นของไผ
โอเคจ้ากะสั่นเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า
ขั้นตอนแรกเด้อจ้าน้องอิมกะสิใส่นี่เลยจ้าบักพริกจ้า กระเทียมเด้อจ้า แล้วก็ใส่บักหุ่งจักหน่อยจ้าเวลาตำมันจังบ่เด่นเข้าตาเด้อจ้า แล้วเฮาก็สิตำๆให้มันแหลกเลยจ้า
อุ้ยน้องอุ้มบ่ต้องตำยากเด้อจ้าเพราะว่าตำมาแตะเฮียนแล้วจ้าของน้องอุ้มก็สิมีพริกแห้งที่ตำแล้วแล้วก็กระเทียมที่ตำแล้วเด้อจ้าใส่ลงไปเลยจ้า
หุยแหลกแล้วนะคะ ใส่อะไรดีเนาะอ๋อ ใส่บักนาวนะคะ ขั้นตอนต่อไป บักกอกด้วยจ้า บักเขียเขี้ยจ้าผงนัวจ้า น้ำปลาจ้าผักเกษตรจ้า
ส่วนน้องอุ้มก็สิใส่น้ำตาลเคี่ยวนั่นเองจ้า
ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำบักหน้าจ้าผงนัวจ้าหอมเปรย์จ้า หอมแขกจ้าขั้นตอนต่อไปน้องอิมกะสิใส่น้ำปลาร้าแม่เหรียญจ้าใส่น้ำปลาร้าแม่เหรียญลงไปเลยจ้า น้องอุ้มก็ใส่น้ำปลาร้าแม่เหรียญคือกันจ้า น้ำปลาเด็กแม่เหรียญทั้งแสบทั้งหอมจ้า ตามด้วยน้ำกระเทียมดองแม่เหรียญจ้า ใส่น้ำกระเทียมดองแม่เหรียญลงไปเลยจ้า อู้ใส่เมนูหยังกระแสบเบิดจ้า ยั่วยั่วให้เข้ากันเลยจ้า หอมน้ำปลาแดกอีหลีจ้า ขั้นตอนต่อไปนะจ้าน้องอิมกะสิใส่ บักฮุ่งนั่นเองจ้า ใส่ลงไปเลย ตำตำให้เข้ากันเลยจ้า ส่วนน้องอุ้มกะสิใส่สามสิบกีบลงไปเลยจ้า คนๆให้เข้ากันเลยจ้า โอ้ ป้าดหัวไปแดงอีหลีจ้า
สวัสดีจ้าหนูเป็นลูกอีสานสิมาเว้าเรื่องตำนานของอยู่ของกินแล้วเบิ่งขิงหัวก็มียอดกระถินอยู่ในน้ำในดินก็มีกุ้งหอยปูปลา
คุณผู้ชมจ๋าและตอนนี้เมนูสามสิบกีบยำน้ำปลาร้าฝีมือน้องอุ๋ม และตำบักหุ่งฝีมือน้องอิ๋มก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ก็สั่นน้องอุ๋มอิ๋มขอไปเอิญผู้ใหญ่มากินก่อนเด้อจ้า ไป ย่าอ่อนย่าแปรไป ไปซิมตำบักหุ่งน้องอุ๋มอิ๋มแน่จ้า
ไปตัวเฮาป้ากันร้านมาเอื้อนแล้ว
อัน และจำแล้วละติ
ตำแล้วจ้า
แล้วแล้วจ้าใส่ไปล่าผู้ใดล่ะ
แม่เหรียญจ้า
โอเคโอ้ยแซ่บแล้วตัวล่าแม่เหรียญไปไป อันใดสิแซ่บ
ชิมมือเลยจ้าตะพอน
ตักเลยยายตักเลย ตาพ่อนเอาเฮา
อืม
ย่ำหยังก่อนนี่
อืม
ยำสามสิบกีบยำน้ำปลาร้าจ้ะ
อืม
ฝีมือไผเนี่ย
อืมบ่บอกจ้า
ปลาร้า
อืมแซ่บเลย
มาแตะใส่ลูกปลาร้ายี่ห้อหยังนี่
ปลาร้าแม่เหรียญจ้ะ
อืมแซ่บนัว
อืม
นี่จ้าตำบักหุ่งจ้ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บน้ำน้ำปลาร้า
อืม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ขนมเส้นก็มี อืม อืมก็จะแซ่บไปวะ อ่าตัว อืม จะไม่เรียนมากินเยอะ
อืม
อื
อืม เป็นจังไหนจ้า แซ่บบ่จ้าแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อัน
อืมแซ่บ
คันสิให้น้องอุ้มอิมเลือกระหว่างยำ ยำอันสามสิบกีบน้ำปลาร้ากับตำบักหุ่งอันใดแซ่บกว่ากันจ้าแต่เริ่มจากตาพ่อเลยจ้ะ
แซ่บตำกันครับ
ยายแปดละจ้ะ
แซ่บคือกันเลยลูก
แซ่บเบิดทั้งสองอย่าง
ยายอ่อนละจ้ะ
โอ้ยนัวคักนัวแน่ตัดสินไว้ดอกแซ่บน้ำกันเบิดเลย
เอาตาไส้ตาไส้เป็นผู้ตัดสินจ้าตาไส้อ่าผู้ใดแซ่บกว่ากันจ้ะอย่าเลือกคือกันนะจ้ะ
ห่วย ตาละตัดสินบ่ได้เด้อคันเป็นแบบนี้มันได้แซ่บทั้งสองอย่างแม่เป็นหลานสาวเฮาเด้อไม่เฮ็ดแซ่บแท้
แต่ไม่ยังใส่มันคือนัวตำกันดีแถว
อ่าตัดสินบ่ได้เลย
แซ่บคือกันดีจ้ะ
เอาเอาเอาเท้ากล้วยจะเข้าสวนแล้วลายายจะแบกกล้วยเด้อลูกเด้อ
แซ่บคือกันเลยลูก
โอเคจ้ะ
จ้าจ้าโอ้ยแซ่บแซ่บ
มัน กล้วยเขาสวนกันมันกินเบิดโลดผักกันแซ่บปานนี้ก็สิกินอยู่นี่ละ
เอ้ยแม่นอีหลีตาไปเลยมันกินผักมันกินรสของแซ่บปะเนี่ย
เอาละกัน
อืมตาไปไล่กล้วยซอยได้กันนะลูกนะ
จ้า
อืมแซ่บแซ่บ
เอา เอาสรุปแซ่บเท่ากันติจ้ะ เอาอีพ่อมาแม่จ้ามาซอยตัดสินเนี่ย
ครับครับ
อ่ากินเลยพ่อ ป้าอีพ่อลองซิมตำบักหุ่งเบิ่งน้ำจ้ะ ตัดสินใจได้ไปจ้าพ่อ
ตัดสินใจได้แล้วลูก แซ่บทั้งสองอย่างเลย
เอา
นี่ล่ะใส่อหย่างนี่คือแซ่บแท้อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
เอา ที่น้องอุ้มอิมเฮ็ดแน่กินแซ่บก็เพราะว่าบ้านเฮาใส่ น้ำปลาร้าแม่เหรียญขวดนี้เลยจ้า เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกคั้นสรรจากป่าทะเลทั้งแซ่บทั้งสะอาดกลิ่นหอมเข้มข้นและก็ยังมีโอเมก้าสามหกเก้าบ่แต่งสีบ่แต่งกลิ่นบ่ใส่วัตถุกันเสียมีอย.รับรองเฮ็ดได้ทุกเมนูบ่ว่าสิเป็นต้มยำทำแกงหรือสิตำเมนูใดก็แซ่บเบิดจ้า แม่นแล้วจ้าและอีกอย่างนี่เลยจ้า น้ำกระเทียมดองปรุงสำเร็จแม่เหรียญขวดนี่เลยจ้าเป็นสูตรเข้มข้นเฮ็ดมาจากกระเทียมสายพันธุ์คุณภาพผลิตโดยเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานสะอาดมีอย.รับรองสามารถนำไปเฮ็ดได้หลากหลายเมนูบ่ว่าสิเป็นเมนูยำต่างๆเมนูตำหรือสามารถเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มต่างๆผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บเบิดจ้า
นี่ล่ะรู้จักบ่นอกจากสิแซ่บแล้วยังได้ลุ้นรับรางวัลอีกมากมายมากกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทพุ่นเด้อลูก
ว้าวน้องอุ้ม
อยากได้รางวัลเฮ็ดจังไดจ้าพ่อ
บ่ได้ยากเลยลูก เพียงเฮาตัดชิ้นส่วนสลากผลิตภัณฑ์สินค้าแม่เหรียญบ่ว่าสิเป็นสินค้าน้ำปลาร้าแม่เหรียญน้ำกระเทียมดองแม่เหรียญเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรให้ชัดเจนส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างเลยครับ หรือสิส่งมาตามที่อยู่ข้างขวดนี้ก็ได้คือกันครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับเด้อสามารถส่งตามร้านค้าที่ร่วมรายการ เพื่อสิได้ง่ายต่อการลุ้นรับรางวัลอีกหนึ่งช่องทางคือกันครับ เริ่มส่งได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเลยเด้อลูก
ว้าว ถึงแสบแถมยังได้ลุ้นรับรางวัลอีกมากมาย สามารถติดตามข่าวสารหรือสั่งซื้อได้ที่ Facebook ปลาร้าส้มตำปรุงสำเร็จแม่เหรียญ ไลน์ Official ปลาร้าแม่เหรียญร้านค้าทั่วไปและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยจ้า
และฝากติดตามคลิปม่วนๆได้ที่ช่อง YouTube ปลาร้าแม่เหรียญ TikTok แอดปลาร้าแม่เหรียญน้ำเด้อจ้า บ๊ายบาย
ส่วนกำหนดการจับรางวัลเบิ่งได้ผ่านทางไลฟ์สดเพจปลาร้าส้มตำปรุงสำเร็จแม่เหรียญเริ่มจับฉลากครั้งแรกวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามนี้เลยครับ